ไม่เป็นดังฝัน อย่าหยุดยั้งให้ฝันฝ่า ถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างรา มึงจงฟังให้ดี ถ้าตีนยังยืนบนพสุธา จงอย่าเดินกลับหลัง อย่าหยุดยั้งกับศรัทธา
ไม่เป็นดังฝัน อย่าหยุดยั้งให้ฝันฝ่า ถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างรา มึงจงฟังให้ดี ถ้าตีนยังยืนบนพสุธา จงอย่าเดินกลับหลัง อย่าหยุดยั้งกับศรัทธา ไม่เป็นดังฝัน อย่าหยุดยั้งให้ฝันฝ่า ถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างรา มึงจงฟังให้ดี ถ้าตีนยังยืนบนพสุธา จงอย่าเดินกลับหลัง อย่าหยุดยั้งกับศรัทธา ไม่เป็นดังฝัน อย่าหยุดยั้งให้ฝันฝ่า ถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างรา มึงจงฟังให้ดี ถ้าตีนยังยืนบนพสุธา จงอย่าเดินกลับหลัง อย่าหยุดยั้งกับศรัทธา ไม่เป็นดังฝัน อย่าหยุดยั้งและฝันฝ่า ถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างรา จงอย่าเดินกลับหลัง อย่าหยุดยั้งกับศรัทธา